สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ได้มีเครื่องซักผ้ามาอีกเครื่องนะครับ เขาบอกว่าซ่อมให้ด้วย เดี๋ยวมาดูครับว่าสาเหตุมันเป็นอะไรครับที่เขาเอามาซ่อมนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ มันเป็นของยี่ห้อโตชิบ้าครับนี่เพื่อนโตชิบ้า VS 87P ครับ VS 7-87P ครับนี่คือ ยี่ห้อรุ่นของมันนะครับนี่ครับอาการเสียของมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนี่ มันเป็นอย่างนี้ครับอาการเสียของมันนะ อาการเสียของมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ มาลูดครับนี่ นี่ เฟืองซักมาลูดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาถอด เฟืองออกมาดูก่อนครับเดี๋ยวจะได้ไปหาอะไรมาใส่ครับ เดี๋ยวมาถอดเฟืองกันก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆผมได้ถอดชุดเฟืองออกมาแล้วนะ มันถอดยากครับเพราะว่าเนี่ย น็อตตรงนี้เนี่ย รูน็อตเนี่ยมันตรงกับนี่พอดีเลยครับนี่ เพราะว่ามูเล่มันถอดไม่ได้นะเพราะสนิมมันกินอย่างเงี้ยถอดพยายามถอดแล้วถอดไม่ได้ไงก็เลยถอดยากครับเลยได้ไม่ถ่ายให้ดู ธรรมดามูเล่มันถอดได้เนี่ยมันจะถอดง่ายครับเพราะว่าน็อตเนี่ย มันไม่มีอะไรไปขวางอันนี้มันตัวนี้มันขวางอยู่ครับเนี่ยไอ้มูเล่สายพานเนี่ยมันขวางน็อตอยู่ เนี่ย แต่ถอดยากครับใช้เวลาตั้งนานก็ไม่จะถอดได้นะ เอาครับเดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่กันครับเพื่อนๆเราจะได้ มาดูอีกทีก็ตอนที่หาอะไรมาได้มาใส่ครับเดี๋ยวไปหาอะไรก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้มอเตอร์ได้เฟืองมาแล้วครับเพื่อน แต่เราต้องถอดโมเล่ตัวนี้ออกก่อนนะนี่ ถ้าไม่ถอดโมเล่ตัวนี้ออก มันจะใส่จะขัดน็อตยากครับเนี่ยมันจะติดนี่นะ จะถอดโมเล่ออกก่อนครับ
ไก่ไปซื้อเองนี้กะตั้ง
ถอดโมเล่ออกก่อน ถอดยังไงอะเนี่ย ดึงออกได้ไหม ไม่ต้องเคาะ ถอดยังไงวะ ถอดยังไงเนาะโมลี่นี่ ถอดโมลี่นี่ ได้ไหม อ๋อได้แล้วนี่ โอ้โห มันฝืดครับต้องเคาะออกนะนี่ มันก็ไม่ได้แน่นนะออกพอออกแล้วก็หลวมเลยนะเพื่อนๆเอาเข้าไปนะอันนี้เรามาใส่ตัวนี้กันครับใส่เฟืองกัน ตอนนี้เรามาเอา ชุดเฟือง ใส่ครับ ก็ใส่เข้าไปในนี่แหละครับจากที่เก่ามาเลยนะแยะใส่เข้าไป แยะเข้าไปแค่นี้แหละ แล้วก็ดูรูน็อตให้ตรง ดูรูน็อตให้ตรง น็อตแยะเข้าไปก่อน เดี๋ยวหาเครื่องทุ่นแรงก่อน อ้าว คราวนี้ก็ใส่น็อตเข้าไปครบ4ตัวเลยครับนี่เพื่อนๆอ้าวอะไรมันอย่างนี้อ่ะ อะไรมันอย่างนี้ล่ะ อะไรก็ติดด็อกติดแดกไปหมดเชียว เอาเข้าไป ไหนน็อตไปไหนนะ ติดด็อกติดแดกไปหมดเลยเชียว ติดอะไรนักหนาเนาะ นาน เดี๋ยวสนับไปก่อน เดี๋ยวค่อยขันทีเดียวครับ แม่แขนก็สอดยาก ดีนะไอ้ข้างล่างมันกว้างอยู่ มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ถ้ามันแคบๆไปต้องรื้อนะ ถ้าไม่งานยุ่งยากอีกรื้อ เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องทุ่นแรงครับเพื่อนนี่ ใช้ โอ้ ใคร นี่ นี่ มีเครื่องทุนแรงก็ไวหน่อย แล้วก็ไขควงซ้ำอีกทีนึง นี่แหละ
ตั้งแต่ก่อน
ทีนี้ก็ไขควงซ้ำ
ต้องไปหาเสียล้าออกหมดเหลือน้อยเดียวเนี่ย จักมันเอาไปไหวหันไปได้ อยู่ในตู้ยังมีเสียล้าเนี่ย
นี่ มันก็ไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆอยู่ที่นั่นนะถ้าที่กว้างๆแบบนี้มันก็ไม่ยากมันก็ง่ายอยู่นะ ตอนถอดมันถอดยากแล้วเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะมันติดน็อตอันนี้ก็เอามูเล่ใส่ เอามูเล่ใส่เข้าไป อันนี้แหละ แล้วก็น็อตใส่ขันน็อตก็จบแล้ว ของเดิมมัน เป็นสนิมครับเพื่อนๆ มันเป็นสนิมมันก็เลยขัดไอ้ถอดออกไม่ได้
เราตักหายไปเลยนะตกบอไปนี่
เรียบร้อย นี่ก็เอาสายพานใส่ ก็เสร็จแล้วครับไม่ต้องลองแล้วครับเพราะว่าของใหม่นะยังไงยังไงมันก็ ไม่รูด ถ้าของเก่าไม่แน่ เนี่ย ถ้าของใหม่ยังไงเฟืองมันก็ดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวมาใส่ถาดซักอีกทีก็ เสร็จพร้อมส่งแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ถาด ซักมันก็ไม่ยากครับเอาใส่เข้าไป นี่เอาใส่เข้าไป ลงล็อกแล้วก็ขันน็อตแค่นั้นแหละ
อยู่กับคนสั่งแล้ว
นี่ขันน็อตให้แน่นก็ใช้ได้แล้วครับเพื่อนไม่ต้องมีอะไรมากแค่นี้แหละเสร็จแล้ว คงจะลองไม่ต้องลองเลยครับเพราะของใหม่ ยังไงก็ดีชัวร์อยู่แล้วครับเพื่อน ถ้าจะลองคงไม่ต้องลองนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นของใหม่นะ ยังไงมันก็ดีอยู่แล้วชัวร์ๆฝืดหนืด ดึงมอเตอร์เนี่ย ธรรมดาอย่างนี้มันต้องดังก็แก๊กก็แก๊กแล้วของเก่ามันนะ โยกอย่างนี้เนี่ย อันนี้ไม่โยกแล้วครับนี่ ขันนี้ซ้ำอีกทีก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเสร็จพร้อมใช้งานแล้วครับ เครื่องซักผ้าเฟืองรูด ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ เฟืองซักมันรูดครับ เราทำการเปลี่ยนเฟืองใหม่แล้วก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่มีปัญหาใช้ได้ตามปกติละ เครื่องมันไม่ได้เสียครับเพื่อนๆเขาก็ใช้งานอยู่นะแต่ว่าเขาบอกว่ามันดัง ตรงเฟืองแค่นั้น เรามาจับดูแล้วก็มารูดครับ อย่างนี้ อาการแบบนี้จะซักผ้าเยอะไม่ได้ครับสักได้2ตัว3ตัวพอได้อยู่นะ แต่ถ้าว่าหลายๆตัวปั่นไม่ไหวครับเฟืองมันจะดังมันจะรูด สาเหตุก็คือน้ำซึมเข้าแหละครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากหรอก น้ำซึมเข้าข้างในได้ก็สนิมมันกินสนิมมันกินก็ผุ ก่อน มันก็ธรรมดามันก็รูดเป็นปกติแหละ ทุกๆยี่ห้อทุกเครื่องมันก็เหมือนกันแหละครับ บางทีที่ผมไม่เน้นยี่ห้อไม่ได้บอกยี่ห้อไม่ได้บอกรุ่นก็เพราะว่ามันอาการมันคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะยี่ห้อไหนอะไรก็ช่างอ่ะ มันก็ อาการเหมือนกันนะ มันไม่มีอะไรที่ว่าพิเศษกว่ากันไปเท่าไหร่หรอกครับ อันนี้คือแนวทางการซ่อมครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ